กดแล้วนะหนึ่งสองสาม สวัสดีครับอยู่กับผมเองชูก้านะครับวันนี้ผมจะมา วันนี้ผมจะมาล่าวิชบีนะครับ โอเคตอนนี้ก็มืดแล้ว โอเค เราไปตีกันดีกว่า แป๊บนึงเก็บของก่อน ฉันรอตามนอกใจเหลือเกิน ไปรอแป๊บนึงนะครับ ไปสำรวจยัง ไปสำรวจกันนะครับ ต้นกระบองเพชรมีไหม มีโอเคมี เออมันจะนานมันจะนานไปหน่อยปะวะ งั้นก็จัดเลยนะครับ Let's go boy ตืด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  มืดอีกแล้วนะครับเราไปหาน้ำกันเลยดีกว่า เออ ขาดอีกแปดอันแปดอันสุดท้ายของเรา เออไม่เจอวิชบีนะครับ ผ่านไปเท่าไหร่เนี่ยสี่สิบกว่านาทีแล้วสองชั่วโมงต่อมาตอน ตอนนี้เราจะมากดแล้วนะครับเอ้กูจะได้แล้วเย้วิเชบีสวยงามจริงๆพอจะได้ โอ้ยนาน หายไปทั้งวันเพื่ออันนี้เนี่ยนะ เวลาอย่างสั้นเพื่อ เออไปซื้อช่องมาแล้วเออภาคภูมิใจจริงๆเลยอ่ะ ไปเลยผู้เชฟบี จากเงินหนึ่งร้อยล้านเอาไปซื้อ ticket กับ อะไรวะ ticket กับอ่า รังผึ้งเออ เอาใส่สิใส่สิ ป้ง เย่ เออต้องแคปหน้าจอสักหน่อยแล้ว แคปหน้าจอแป๊บ อย่างชอบ ก็จะได้เราไปลองกันเลยดีกว่าไหมไปลองกันเถอะ ตัวมดมีเท่าไหร่เนี่ยลองที่ตัวมดกันดีกว่า เฮ้ยอัพเวลก่อนแล้วกัน ลืมอัพเวลไม่ได้นะอะไรเงี้ย เออ ให้มันเวลแปดแล้วกัน เวลห้าแล้ว โอ้เด็กพี่โอ้โห เวลเจ็ดแท้ไม่พอ มันช้ำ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  มันช้ำก็ได้ มันช้ำสามร้อยโอ้โห พอไหมเนี่ย ไปเวลเจ็ด โป๊ะเวลแปดโอ้โหหายไปเลยจากสามร้อยเหลือหนึ่งร้อยกว่า รับรองกันเลยดีกว่านะครับ แล้วรถมันจะมาอะไรตอนนี้นะ รับรองเถิด ทำไมมันเน็ตดูกากๆจังเลยอ่ะ ไปลองตัวมดกัน โอ้โหยังแหลกรู้ได้เลย ไป ตัวมดมันมีเท่าไหร่เนี่ยสิบโอเคเต็ม ไป เออ ฟาก